เทศบาลเมืองราชบุรีนะคะได้จัดทำประชาพิจารณ์การออกแบบก่อสร้างตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีเพื่อให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตลาดสดน่าซื้อค่ะ ที่ศาลาประชารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะนางสมนันท์เหล่าวณิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีพร้อมด้วยนายเรืองชัยเนตรปฐมพรรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนายทวีปเหนือมณีมงคลประธานสภาเทศบาลเมืองราชบุรีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีข้าราชการเทศบาลเมืองราชบุรีได้ร่วมกันจัดทำประชาพิจารณ์เรื่องการออกแบบก่อสร้างตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีโดยมีผู้ประกอบการในตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นกว่า 100 คน สืบเนื่องจากตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการประเมินมาตรฐานของกรมอนามัยดังนั้นเทศบาลเมืองราชบุรีจึงได้มีนโยบายที่จะปรับปรุงตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีด้วยการก่อสร้างใหม่ค่ะจึงได้จัดทำประชาพิจารณ์ขึ้นเพื่อเป็นการรับฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการในตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีซึ่งจากการทำประชาพิจารณ์ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการที่จะก่อสร้างตลาดใหม่เนื่องจากตลาดสดเทศบาลเมืองราชบุรีพื้นที่ส่วนใหญ่ค่อนข้างชำรุดทรุดโทรมและไม่มีสถานที่จอดรถให้กับลูกค้าที่ต้องการมาจับจ่ายซึ่งทางเทศบาลเมืองราชบุรีก็จะได้รับเรื่องไว้เพื่อพิจารณาในเรื่องของสถานที่จอดรถซึ่งกำหนดระยะเวลาในการก่อสร้างครั้งนี้เป็นเวลา 6 เดือนจึงจะแล้วเสร็จค่ะ
ท่อที่พา ท่านมักเนี่ยไปดูแล้วนะหลายครั้งแล้วที่มันตรงนั้นเหม็นจริงๆตรงนั้นควรจะปรับปรุงแล้วก็ พื้นที่ทางเดินด้วยค่ะแล้วก็ท่อข้างในตลาดทุกท่อเนี่ยควรจะเปลี่ยนฝาท่อใหม่ค่ะเพราะที่ก็มี แตกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
จะปรับปรุงอีกแล้ว ก็อยากจะสร้างใหม่เลยให้เป็นแบบที่ทันสมัยท่อระบายน้ำก็มีฝาที่เป็นตะแกรง ที่สวยงามนะคะ แล้วก็สามารถที่น้ำที่จะระบายได้ นะคะ และฝาท่อกลางคืนก็ยกไปทีเป็นสิบสิบฝา เทศบาลเองก็ต้องมาดำเนินการ
เรียนท่านนายก เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับผมใคร ขอเรียนว่านะครับ ในตลาดเทศบาลเมืองราชบุรีของเรานี่นะครับ โครงสร้างของตัวตลาดนะครับเพราะโครงสร้างตลาดเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ทุกสภาพนะฮะยังอยู่ในสภาพที่แข็งแรงแล้วก็ดีนะครับ